หมอไหว้เจ้าที่ ผู้เชื่อมต่อโลกลี้ลับ นับวันจะขาดแคลน ครูโชค กำลังทำพิธีไหว้เจ้าที่ ณ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุชุมชนตำบลน้ำขาว อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา นับเป็นอีกหนึ่งหน้าที่ของครูโชค ที่ต้องคอยให้บริการเพื่อนบ้าน เพราะการขาดแคลนหมอไหว้เจ้าที่ในปัจจุบัน ทำให้ครูโชค บางวันต้องเดินสายไหว้เจ้าที่ วันละ สองถึงสาม แห่ง จากการที่ชาวปักษ์ใต้ มีคติความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถให้คุณให้โทษได้ มาตั้งแต่สมัยโบราณ แม้ปัจจุบันกระแสโลกจะก้าวไกลเปลี่ยนผ่านยุคสมัย แต่ความเชื่อดังกล่าว ก็ยังคงแนบแน่นอยู่ในวิธีการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะสิ่งที่ใกล้ตัว และเกี่ยวข้องกับอาชีพการงาน ที่ต้องอาศัยต้นทุนจากผืนแผ่นดิน ลมฟ้าอากาศ ซึ่งทุกแห่งหนจะมีเทวดาอารักษ์ และเจ้าที่คอยเฝ้าดูแลอยู่ ฉะนั้นในแต่ละปีจะต้องมีพิธีเส้นไหว้บวงสรวง และขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ให้คอยปกป้องคุ้มครองรักษา ให้การทำมาหากินเจริญก้าวหน้า ไม่มีอุปสรรคใดๆมาแผ้วพาน
เอกเมกรูเป สิริสิขะเต สันตลิเกวิมา เน ทีเประเวจคาเมตารุวนาเนยาวัตุมหิเขเต ภุมมายันโตเทวา
ความเชื่อดังกล่าวข้างต้นจึงทำให้พิธีไหว้เจ้าที่เกิดขึ้น โดยทุกปีในระหว่างเดือนหกเดือนเจ็ดและเดือนเก้า เจ้าของสวนหรือไร่นาจะต้องนำขันหมาก ไปเชื้อเชิญหมอไหว้เจ้าที่ มาทำพิธีเส้นบวงสรวงสังเวย ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเจ้าป่าเจ้าเขา ตลอดจนสัมภเวสีที่เวียนว่ายอยู่ในพื้นที่แห่งนั้น ได้มาร่วมในพิธีดังกล่าว ซึ่งการไหว้เจ้าที่นิยมทำกันในช่วงเวลาเช้า ก่อนเที่ยงเท่านั้น เครื่องสังเวย ก็จะประกอบด้วยอาหารคาวหวาน หมากพลู ดอกไม้ธูปเทียน ไก่ปากทอง เน้นไก่บ้านตัวผู้ และไก่ตัวเมียที่ยังไม่ออกไข่ หัวหมูต้มสุก ข้าวเหนียวข้าวเจ้า ขนมต้มขาว ขนมต้มแดง ขนมโค ปลามีหัวมีหาง และที่ขาดไม่ได้ก็คือเหล้าขาว น้ำเปล่า เบียร์คาราด ตั้งขันครูสิบถึงยี่สิบบาท ไหว้เสร็จแล้วก็จะนำหางใบตอง เอาเครื่องสังเวยอย่างละนิดอย่างละหน่อย ใส่ใบตองแล้วห่อนำไปฝังดินไว้ หรือนำไปวางไว้ เพื่อให้กับสรรพสัตว์ที่ไม่สามารถมารับร่วมกับเทวดาได้
อืม
การไหว้เจ้าที่ในปัจจุบัน ค่อยข้างจะเลือนหายไปจากพื้นที่ ส่วนหนึ่งมาจากปัญหาขาดแคลนหมอไหว้เจ้าที่
กัน บาเสวยแล้วอยู่ยานกันแล้วไปสู่สถาน
เพราะคนทำพิธีส่วนใหญ่ จะเป็นคนเฒ่าคนแก่
แต่รอยเอง
ผู้คงแก่เรียน
ยังแต่รอยชาญ
ทั้งพิธีกรรมทางศาสนา
มู่พวกบริวารสิ้นสำราญใจ
และไสยศาสตร์ ซึ่งมีทั้งพุทธและพราหมณ์รวมกัน
คือกลองร่องน้ำทรงคิวสวย
ซึ่งคนรุ่นเก่าๆก็ได้ล้มหายตายจากกันไป
ที่ยังอยู่ใต้ รักษาจงดี
คนรุ่นใหม่ๆก็ไม่ค่อยให้ความสนใจในการที่จะเรียนรู้
ศัตรูมั่วราย จะเข้ามาไกลถึงก้องทาง
ทำให้เมื่อถึงช่วงเวลาไหว้เจ้าที่
ก้องทางนี้ อีกหลายทุกปี
ในแต่ละปี หมอไหว้เจ้าที่จะมีคิวจองที่ยาวเหยียด
แห่ต่อไป
เพราะมีผู้รู้น้อยลงทุกที ในการที่จะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น
มู่พวกบริวารจึงสำราญใจ คือกลองกลองน้ำทรงคิวสวย ที่ยังอยู่ใต้รักษาจงดี ศัตรูมู่รายจะเข้ามาไกลถึงก้องทางนี้ อีกหลายทุกปี ให้แรง